สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
มาอีกแล้วต้มบะหมี่ในตำนานเนาะมื้อนี้ค่ะนายอูดำเพิ่นได้ต้มมาม่าสาวเฉิ่มก็กินต้มมีคือเก่าพี่น้องต้มละล่าใส่มีไว้ๆมีอันมีที่เพิ่นบ่ได้ขายเครื่องปรุงอะนะมีห่อละสิบห้าบาทบ่มีห่อใดห่อละเท่าใดแบบเขาก็ซื้อเป็นตุดเนาะ
เมียน
แล้วก็ซื้อเป็นแพ็ค มี ร้านก๋วยเตี๋ยวมันก็เอาเส้นมีนี่ต้มละล่าเด้อค่ะต้มบ่ได้ใส่หยังแล้วก็มาใส่รสดีเอา รสดีก็ไปค่ะ ปรุงปรุงรส แล้วก็ ซอสฝาเขียวนะค่ะสาวเฉิ่มจะมักใส่สาวเฉิ่มบ่ค่อยใส่น้ำปลาเด้อ พี่น้องผู้ลางคนก็ว่าแซ่บอยู่สาวเฉิ่มข่อยร้องแล้วผู้ลางคนก็ว่า อัน เพิ่นไปเฮ็ดคือกินบ่แซ่บคือสาวเฉิ่มก็มีคือกัน <laughs> พี่น้องเขามารับชมไหมก็ต้มละล่านี่นะค่ะพี่น้องแม่นหยังกะคล้ายๆแบบพี่น้องซื้อมาม่าที่มันเป็นเส้นหมี่น่ะเห็นบ่ค่ะห่อละเจ็ดบาทน่ะ
น่าไปปรุง
แบบนั้นล่ะ แล้วก็ไปปรุงซื่อๆนี่ ปรุงตามเขามากปะเนี่ย
อันนี้เขาหมักบ่พริกบ่เธอ
อืมนี่เขามาบักพริกเขาก็ใส่พริกหลาย บักพริกขัวเองนะพี่น้องเผ็ดเผ็ดดีหอมดีร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะที่ว่าพี่น้องเพิ่นอันหยังก็
อุดหนุนไป
เพิ่นอุดหนุนไปต่างจังหวัดน่ะเพิ่นเก่าน้ำสาวเสริมหมดเด้ค่ะแต่ว่าเป็นกิโลกิโลอันกะบ่ถือมันได้กรอกปุกแล้วเนาะ เพิ่นก็ซื้อเป็นปุกนี่ล่ะ ร้านลาบร้านหยังเพิ่นก็ซื้ออยู่ค่ะขอขอบพระคุณหลายๆแต่ส่วนสิได้มาเดี๋ยวเสริมสิได้ไปหาเครื่องหยังก็เขาเอิ้นน่ะ เครื่องปั้นพริกแบบ ขนาดใหญ่ขึ้นอันนี้เขาใส่เครื่องปั้นแบบหยังก็ปั้นน้ำผลไม้นะพี่น้อง อืมแซ่บแล้วค่ะ
มาครับผลผักเนาะ
กินกับผักสดค่ะ มาได้ค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน เห็นอันนี้แล้วก็ เมนูเส้นๆก็คิดอยากหลายอย่าง อันบ่ได้กินโดนเป็นผัดไทยเนาะ
นี่ครับ เมียน
ถ้าเป็น ถ้าเป็นซุมื้อนี้มันก็ดีอยู่เด้พี่น้องอันแล้วก็ ผัดไทยที่ว่ามันเป็นคือจั่ง ผัดไทยสำเร็จรูปอะ เรามาเฮ็ดเองก็ได้อยู่สั่งมาเฮ็ดเอง อืมมาพี่น้อง ไปไต่กบไต่เขียดมา ไต่กบไต่เขียดไต่น้ำทางพอได้ปิ้งพอได้ป่นครับ หลายอยู่ หันเจ้าเขียดก็คือต้องเฮ็ดแนวอัน ตบนะแบบนั้น
ยกตบ
อืม
ยกกบ
น้องคุบ ไอ้เขาไปมันมันจะเป็น
กบยัง
กบยัง อืม อืม ใส่หมูใส่ลูกชิ้น ฝนตกแห้งกระดอกเบี้ยมื้อน่ะ
เบิดมื้อ
มันเมื่อมันเหมือน ก็เลยเฮ็ดข้าวคั่วเฮ็ดแบบพริกเฮ็ดปลาแดกให้พี่น้อง แต่ว่าประเทศไทย มันสิให้ตลาดมันก็สิคือแต่อันเก่าหั้นนะพี่น้อง อืม อืม ให้เข็มเจ้านี่อ่อนดีเนาะ
แล้วมาจากมือ โดนมาบ่ใช่ป่ะ
อืม
มาอยู่มันก็
อืม แซ่บ อืม เฮ็ดอิหยังจากเห็ดเข็มเนี่ยหรือเปล่า
เขาว่าต้อง มาออกกับมาหมก หมกให้ปอกไอ้หน่อยอ่ะ
อืม หมายถึงกันทำไมเขาให้เมนู ให้เค็มขายนี่
หมก หมกที่ไม่ตอง
ก็ซื้อกินบ้างแม่น เฮ็ดแล้วๆมันก็อยากซิมคือเก่าเดะเนาะ
อืม สำเร็จแล้วเนี่ย
อืม อืมอืมอืม อืม มันเหลือแต่หมูสามชั้นว่ะ
ไม่ซื้อหมูนะซื้อหมูสามชั้น
อืม
เดี๋ยว
มันเรื่องนานหรอเดี๋ยว
ไม่ใช่มันใช่ไหม
เอาแต่มันไป ไปแซ่ เนื้อย่าง อืม
ครับ
อืม อืม เห็ดเข็มอ่อนดีเดียว
เห็นเห็นใช่ครับ นี่มันหมกเลย
อืม
หมก ของเรานี่ เห็ดเห็ดขมเห็ดเข็มเลยนะ
เป็นหยังก็ อืมอ่อนดีทั้งมัน
หมก อ่อนดี
อ๋อปลูกสู้เป็นกี่มันตอนเนี่ยอืม แล้วดอกแล้วไปล่ะ
ครับ
อืม อืมแซ่บ อืม ให้แซ่บสุดก็คือผักบุ้งนะจะสมัคร จะรอบเนี่ยว่ามีละ เพิ่นมาตัดหญ้าไปให้งัวหมด มันขึ้นแสงตัดหญ้า
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวบ่
อืม
อืม
อืมจะเป็นหยังก่อน
ขึ้นดัง
อืม แก้วกันเลย เนี่ยกินง่ายๆแบบนี้แหละเนี่ยพี่น้อง ส่วนหลาย ต้มมาม่า ต้มเมีย เมื่อนี้เขาไต่ไปนั่นเนาะกบง่ายน่ะเนาะ จะได้เนาะ อันนั้นถือว่ามันแค่แบบนั้น
มันฝนมาหำต่าง ต้องฝนตก ต้องตกแบบแห้งๆพุ่นน่ะ
ว่าแล้วมันแค่แรงกับ แรงเขาอย่างก็ แรงเขาต้นไผ่สบ
อืม
แล้วก็ไปจบกันเนี่ย
แม่น แล้วเดี๋ยวมัน ออกจากด่างแดนมันอยู่ตีนบวก มันเต้นมันเต้นของคน อืมแบบ
อืม อืมหมู
น่าก็ไม่ไม่ต้องห่วง
อืม ช่วงพักเบรก กินบักเกี้ยง กินส้มโอ หมดหน่วยหนึ่ง
อืม
อืม อืม แนวอยู่แนวกินกับจักสิกินหยังพี่น้องมื้อน่ะ มันบ่คิดอยากนะบ่แม่นว่าบ่มีแนวกินนี่ค่ะ ฝนตกว่างหั่น ได้เสียมาแล้วก็ เฮ็ดง่ายๆซะสั่นก็เลยคิดส่วนในหัวดำต้มมีเนี่ยพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะจนหมด
เบิดเบิดได้หมด
ส่วนน้ำก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะส่วนหลายเสริมบ่ค่อยกินน้ำหลายดอก คันกินน้ำก็พอดีท้องแตกเนาะค่ะก็เสริมกินหลาย ต้มเทื่อหนึ่งกับพวกนี้พุ่นน่ะสามพุ่นนี้นะพี่น้องซ้ำกะละมังค่ะ อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญมาพี่น้องเด้อค่ะ